สวัสดีครับกับสวัสดีอยู่กับผม NZero One ติดตามเคยนะครับผม วันนี้ครับผมเราก็จะมารีวิวทีมหลักของผมกันนะครับ จาก EP ที่แล้วที่ผมพูดเอาไว้ผมก็นี่ไงครับ EP นี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวทีมให้ดูกันนะครับ ก็มีหลายคนขอมานะครับผมจากเพื่อนทางบ้านด้วย จากหลายๆคนนะครับผม ก็มาครับไปดูทีมกันดีกว่าครับ นี่ครับผมทีมก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็หลายๆ EP หลายๆคลิปที่ผมลงไปในช่องผมก็ ไอคอนนี่ก็ได้มาจาก ID นี้แหละครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ แผนของผมที่ผมใช้ก็จะเป็นพี่โลนของเราครับผมนี่ครับผม คุณโลนของเรา 4132 ครับผม นี่ครับถนัดสุดๆแล้วครับผมโค้ชคนนี้ ก็ถ้าใครมีก็ลองไปเล่นลองไปใช้ดูนะครับผม ก็ถ้าใครยังไม่มีก็ลองไปหาตามไปดูในการซื้อของผู้จัดการทีมได้นะครับ ตัวนี้ค่าโค้ดก็อยู่ที่ 690 นะครับผมตอนเริ่มแต่อันนี้ผมเอามาเพิ่มครับเป็น 910 ครับผม ก็ เล่นดีครับผมได้อยู่สุดยอดเลยครับ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ก็รหัสนี้ก็ไอคอน 32 ครับผมไม่รวมซ้ำครับ จะประมาณนี้เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปผมก็กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเนี่ยวันจันทร์หน้าครับผมเนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับพรุ่งนี้แหละ ก็เดี๋ยวถ้าไอคอนตัวไหนมาหรือไอคอนตัวใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป สุ่มเปิดสูตร Iconic Moment อีกนะครับผม ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มารีวิวทีมให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ